ก่อนที่เฮาสิเข้าขอบเอว เฮาก็จะมาเจียนหัวออกก่อนนะคะ หลังจากที่ตาลรีดเกล็ดแล้ว ตาลก็จะเอาผ้าถุงนะมาพับเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ เป็นตรงค่ะ พับตรงเกล็ดสะโพกนะคะ เข้าหากัน ตาลก็จะค่อยๆ พับค่อยๆ ไล่แบบนี้เลยค่ะ ตรงด้านปลายตาลก็จะพับออกมาจากเกล็ดนะ ประมาณ 4-5 เซนค่ะ ตรงชายซิ่นด้านปลายนะคะ เฮาก็จะดึงขึ้นมานิดนึงค่ะ ตาลก็จะใส่ไม้บรรทัดนะคะ วัดลงจากกลางหัวซิ่นลงมานะครึ่งนิ้ว และขีดเป็นเส้นตรงไว้นิดนึงค่ะ และใส่ไม้บรรทัดนะโค้งจากเส้นสะโพกลงมาหาเส้นตรงเลยค่ะ เฮ็ดให้ท่อกันทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นเฮาก็ใส่กรรไกรนะเจียนออกตามเส้นที่เฮาโค้ง เจียนเฉพาะด้านหน้าเด้อค่ะ อย่าเจียนฮอดด้านหลัง ตรงปลายด้านในนะคะ ดึงขึ้นมาหลายเติบเด้อค่ะ กันผ้าถุงแลบเนาะ พอเฮาเจียนด้านหน้าแล้ว เฮาก็จะมาเฮ็ดด้านหลังต่อค่ะ เฮาก็จะวัดลงจากกลางหลังนะคะ ประมาณครึ่งเซน บ่ได้ลงหลายเด้อค่ะ แล้วใส่ไม้บรรทัดนะโค้งเส้นค่ะ แล้วเฮาก็เจียนออกตามที่เฮาขีดไว้นั่นล่ะค่ะ พอเสร็จแล้วเฮาก็นำไปใส่ขอบเอวเลยค่ะ